ก็ตอนแต่งหน้าคือยังไม่เท่าไหร่แต่พอเห็นส้นสูงเท่านั้นแหละคือแบบ Oh my god อยากจะลองเดิน
โทนี่นะครับ
โทนี่เนี่ยเหมือนมาก
อย่าเรียกว่าโทนี่ค่ะ ให้เรียกว่าอันโทริรา
โอ้สวยมาก
มาจ้าโทนี่ เป็นนางแบบได้เลยนะ อย่าเป็นเลยนายแบบ เอาเลยมะ แม่จะได้สนับสนุนเต็มที่
เอ้ยมันน่ารักว่ะ
ปังมากครับ ยอมน้องจริง ยอมครับ
ทุกคนชมว่าวันนี้มงลงค่ะ
สวัสดีค่ะซีซ่าทีมจักรจันทร์ค่ะ ซีเกมนะครับ วันนี้ต้องขอโทษพี่อาร์ตด้วยนะคะ ซีซ่าสวยกว่าค่ะ
ยอมค่ะ
งงสิคะ
ผมเห็นความเป็นซีเกมอีกแล้วอะ เห็นแล้วมันเขี้ยว
ซีเกมนะครับไม่ใช่รัศมีแขนะครับซีเกมนะครับ มั่นใจมากค่ะ เพราะว่าองค์แม่รัศมีแขเนี่ยได้ลงหนูเต็มๆแล้วในวันนี้ ขอบคุณคุณแม่รัศมีแขด้วย
ซีเกมไป Drag Race ได้เลยนะ
ซีเกมดีมาก ได้10เต็มเลยค่ะ ชอบ คือผลวันนี้เรามีความรู้สึกอย่างเดียวเลยนะว่าเด็กคนไหนก็ได้อะเราถือว่าเด็กทุกคนแบบดีมากอะข้ามเส้นได้ รู้สึกว่าเขา relax กับตัวเขาเองแล้วเขาก็ยอมทำในสิ่งที่มันผู้ชายน้อยคนมากจะยอมทำถึงแม้ว่าจะเป็นความสนุกแค่ชั่วคืน แต่ inner ที่ส่งมาให้เราเรารับรู้ได้ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันดี นี่คือการแข่งขันที่สนุกและมีสีสัน
และผู้ที่เดิน Inclusive Runway ได้ดีที่สุด และเป็นผู้ชนะในวันนี้คือใครครับ
และผู้ที่ชนะ Master Class ในวันนี้ก็คือ ซีเกมค่ะ
ภูมิใจซะเหลือเกินนะครับในการชนะ Master Class ครั้งแรกของผมนี้ แม่ครับ ดูผมอยู่ใช่ไหมครับ ผมชนะ Master Class ที่ inner มาเต็มจริง ๆ ครับแม่ ยินดีด้วยครับ แม่ได้ลูกสาว
เราสองคนเป็นสาย fashion เรากังวลกับแคมเปญนี้ที่สุด เพราะมันคือการแสดง
มึง กูจะมาลา ไปทำสิ่งที่มึงก็รู้อยู่แล้วล่ะ
สองคนนี้โอเคไหมโอเค แต่ว่ามันไม่ได้ balance ในฐานะของคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนผมรู้สึกว่าแบบนี้ก็ถือว่าโอเคสอบผ่าน
ถ้ากูหายไปอ่ะ กูอยากให้มึงจำกูได้ ถึงแม้จะไม่มีใครจำกูได้ก็ตาม
พอทำครั้งที่สองเลยก็เห็นชัดเลยว่าเด็กๆของเราดีมาก
จิ๊บส่งไปถึงทิมมี่ก็รับกับเด็กใหม่ที่ไม่เคยผ่านงานแสดงมาเลยอะจันว่าก็โอเค
เราคิดไว้อยู่แล้วว่าจิ๊บจะต้องทำได้ดี แล้วก็ทำได้ดีจริงๆ
เฮ้ยพี่จิ๊บออกจากกรอบแล้ว
ก็เรารักเขาอะทำไมเราไม่ได้อะ
ทีมจักรจันทร์ไม่เข้าใจ ว่าไม่คำนึงถึงเวลาเลยเหรอ ปล่อยให้พีค improvise เบอร์นั้น
จันคิดว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่เสียหายแค่เวลา beat แต่ละอันในแต่ละช่วงของแต่ dialogue มันทิ้งช่วงนานแค่นั้นเอง
ก็น่าสงสารมากที่จักรจันทร์ไม่สามารถคุมลูกทีมตัวเองได้ แล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามยถากรรมแบบนี้
ก็อย่างว่าเนอะคนมันเยอะเด็กก็ไม่ค่อยมีเวลาซ้อมอ่ะ ไม่ได้คนน้อยแล้วก็มีเวลาซ้อมหลายรอบนี่
ทีมจักรจันทร์ในฉากที่2เรามีความรู้สึกว่าบอมอยู่ที่บางจะเกรง ส่วนพีคของเรานั้น พร้อมทุกเมื่อจนเราตั้งคำถามในใจว่า พีคฉวยโอกาสอะไรบางอย่างจากสถานการณ์นี้หรือเปล่า เพราะพีคดูจริงจังมากแต่เพื่อนกลับไม่มีเคมีตามไปด้วย น่าเสียดาย
ไม่พูดค่ะ
มองหน้าพี่ฟิล์มแล้วคิดว่าเนี่ยแฟนเราคือผมก็เล่นละครไม่เป็นนะ ก็เล่นตาม feel ที่เราเข้าใจผมคิดว่ามัน เล่นแบบที่เรารู้สึกจริงๆอ่ะคือโอเคที่สุด ก่อนแม่บอกว่า
จันดูบอสนี่คือดีเขามี inner เวลาพูดเวลามองเด็กคนนี้มีความพยายามนะ
ผมรู้สึกว่าผมชอบพี่บอสผมก็เลยบอกพี่ก้าวว่าพี่ก้าวครับ ถ้าจำเป็นจริงๆ3 take นี้ ให้พี่ๆเลยนะครับ
เรารู้แหละว่าน้องเป็นคนแบบ ใจแค่ไหนอะลูกผู้ชายพูดกันตรงๆไม่ต้องพูดกันเยอะ
แต่ถ้าพรุ่งนี้ ไม่มีกูอะ มึงอย่าลืมเรื่องของเรานะเว้ย กูกอดมึงได้ปะวะ
แอนอยู่กับนกได้ไหม
ทำน้องจริงเหรอ
ครับ
คือจากที่ winner เห็น winner ด้วยกันอะเราจะรู้ว่าคนเนี้ยเขามีแสงอะไรบางอย่างสำหรับครั้งแรกของคนที่ทำการแสดงเขาทำได้ดีจนเราขนลุกและรู้สึก ว่าคนนี้แหละจะเป็นคนที่เราจะแข่งด้วยและสนุก
พอไปพูดถึงในเรื่องของความรักอ่ะมันพาบอสไปถึงจุดที่แบบ take สุดท้ายคือ มันเกือบจะร้องไห้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเราไม่คิดว่ามันจะมาได้เยอะขนาดนี้เหมือนกันเป็นคนที่พรสวรรค์ด้านการแสดงสูงมาก
ขอชื่นชมบอสค่ะเพราะเขาเก่งมากๆบีเห็นแสงเขามา2 EP แล้วถ้าเขายังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะเขาเป็น Final Walk ได้เลย
ทีมที่ชนะแคมเปญ Love is for All ในวันนี้นะคะ คือทีม ทีมอาร์ตบีนา
ดิฉันบอกได้คำเดียวว่าดิฉันภูมิใจในทีม ภูมิใจในคู่หูของดิฉัน ตื่นค่ะ สาย fashion ก็ชนะได้นะคะ
กลับมาอีกแล้วนะคะ ขอถามเลยแล้วกันค่ะ แคมเปญที่ผ่านมาหลาย ๆ อันเกิดอะไรขึ้น
คือ ทุกสิ่งที่ผมทำไปทั้งหมดเนี่ยผมตั้งใจทำถึงแม้ว่ามันยังไม่ดี แต่สิ่งที่มันไม่ดีอ่ะผมได้เรียนรู้ตรงนั้น ผมมารายการนี้ เพื่อที่จะมาเรียนรู้ครับ
ฟิล์มบอกว่าฟิล์มเรียนรู้ แต่ว่า บีไม่เห็นเลยอะค่ะ เสียใจมากเลยอะที่ week ที่แล้วคนที่ออกไม่ใช่ตัว you เพราะมันควรเป็น you ไม่ใช่คิม เกรก
พี่มีความรู้สึกว่าจักรจันทร์เลือกเธอเข้ามาเป็น strategy
ของผมพี่จันบอกไม่ใช่ strategy เลยครับ เขาบอกว่าผมเป็นคนที่มีพัฒนาการน้อยที่สุดในทีมครับ
มันเป็นสำหรับพี่ค่ะ
มันไม่ได้เป็น strategy เลยครับแล้วซึ่งผมรู้สึกว่าก็อาจจะค่อนข้างไม่แฟร์กับผมนิดนึง เพราะว่าแคมเปญเมื่อวานนะมันเป็นแคมเปญที่ผมรอคอยมาตั้งนานมากครับ พี่อาร์ตก็รู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนที่ชอบ acting มาก
เกรกในทุกๆแคมเปญกับ Master Class ที่ดูอยู่ พี่ว่าเสน่ห์เธอมันหมดยังไงไม่รู้ ไม่แปลกใจเลยทำไมเธอถึงไม่ได้แสดงเมื่อวาน พี่มีความคิดว่า เกรกต้องบวกลบคูณหารใหม่ ว่าอะไรคือความพอดีสำหรับเกรก เอาเป็นว่าพี่ตัดสินใจแล้วกันนะคะ ฟิล์มคะ เสียใจด้วยนะคะ คุณไม่ใช่ The Face ค่ะ
ผมไม่ได้คาดหวังมาแต่แรกอยู่แล้วอะผมมาตอนนี้เป้าหมายของผมคือผมมาเพื่อพัฒนา ระหว่างทางเนี่ยผมได้มีเพื่อน ผมได้มี mentor ที่ดี รางวัลได้มาก็หมดไปครับ แต่สิ่งพวกนี้ มันจะอยู่กับผมตลอดชีวิต
นะครับพี่สผมรู้สึกเลยนะพี่ว่าผมกำลังเปลี่ยนตัวผม
เกรกคะ
ครับ
มันเป็น strategy ของพี่ค่ะ
Oh my god
โชคดีมาก เหมือนกับนางฟ้าสองคนที่ใส่วิกเป็นทรงคลีโอพัตรา เอาน้องเกรกมาคืน
ขำมาก น่าจะกระจันไม่ดีใจเลยที่ได้เกรกกลับไป นั่นคือมุมเดียวเท่านั้นที่เป็นเรียลิตี้จากจักรจันทร์
ผมอยากจะ ถามว่าทำไมแล้วกันครับ แค่อยากฟังเหตุผลของเขาเล่นๆเฉยๆว่าแบบทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนี้
ตัดฟิล์มเพราะอะไรเพราะเบื่อฟิล์ม ง่าย
ผมคิดว่าพี่อาร์ตก็เป็นครูเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็ควรที่จะมองในมุมกว้าง
ๆ เอ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้วที่เขาตัดคิมออกสัปดาห์ที่แล้วล่ะคะ
ผมไม่ได้ทำ
เขามีกฎข้อห้ามด้วยเหรอคะ
นี่แค่ประโยคบอกเล่าค่ะ mentor บ้านข้างๆ ที่เป็นชะนีคนเดียวเนี่ย มีความน่ารำคาญ
อ้าวแล้วทำอะไรอ่ะ
โอเค ฟังมาถึงตรงนี้ผมก็พอจะรู้แล้วว่าสิ่งที่ทำทุกอย่าง
พี่ว่าเธออาจจะได้ concentrate กับลูกเธอมากขึ้น
แหมถ้ามาพูดเป็นแบบว่าดูดีนะจริงๆก็คือแค่อยากให้พี่จักรจันทร์แบกต่อ5คนโอ้แผนสูงครับปรบมือให้ วันนี้คุณชนะผมยอมรับอยากจะฝากไว้ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับผมก็อยากให้จำความรู้สึกนี้ไว้
โอ้ยดีแต่พูด
มันก็ไม่ได้ดีแต่พูดนะพี่
หรอ
มันก็เด็กมันก็ชนะ
จัน
master class นะ
แล้วไงอาจันแล้วยังไงแล้วยังไง
master class เนี่ยมันสอนเด็กเด็กพัฒนาอ่ะเดี๋ยว
สอนด้วยการตบหน้าเด็กอู้ตายแล้ว
ทำไมอ่ะ มันเป็น case study ที่สอนก็พี่อาร์ตไม่อยากสอนแบบตบเองก็ช่วยไม่ได้
ต้องโดนตัวด้วยเหรอจ๊ะ ถ้าพี่ตบจักรจันแบบโดนหน้าจักรจันจักรจันจะเป็นยังไงคะ
ก็ไม่เป็นไงอ่ะ
สงสัยจะโดนตบซะแล้วจักรจันทร์งานนี้ต้องแย่แน่ๆเลยโดนแก้แค้นแล้วเรา
พี่จักรจันทร์นะ สายปั่นตัวจริงเลย
หรอ
ก็สาธิตอ่ะ
หรอ
ใช่แต่หนูบอกไว้ก่อน
สาธิตต้องแตะตัวด้วยเหรอคะโรงเรียนไหนสอนจักรจันทร์คะพี่อาร์ตอยากรู้มากเลย
ก็มันก็คือ
โรงเรียนไหนสอนจักรจันทร์คะ
ทักษะการแสดงของแต่ละคนไงคะ
ทักษะจักรจันทร์มีแค่นั้นเหรอลูก ชั่วโมงบินมันห่างกันไกลน้อง อย่าฝัน
มันก็แล้วแต่ทักษะการสอนของแต่ละคนแต่พอเรารูปแล้วคุณแม่ก็โอเคนี่คะ
ชอบชอบชอบเราอยู่ตรงนี้คือแบบเฟรมที่ดีที่สุดที่จะได้ดูภาพเนี้ย
อุ้ยน่ากลัวจังเลยคุณแม่เล่นใหญ่จังเลยอ่ะ
พี่ไม่ได้มานะพี่พูดเบาๆ มันอู้พี่เล่นเล็กกว่าจักรจันทร์เยอะต้องขอบคุณหนูมากนะจ๊ะที่ช่วยเอาคิมออกทำให้พี่บริหารจัดการทีมได้ง่ายมากเลยจ้ะ
เรื่องราวของ EP เก่าๆมันเป็นอดีตนะคะมันผ่านไปแล้วคุณแม่เนี่ยก็ต้องก้าวต่อไปข้างหน้านะคะก้าวในที่นี้หนูหมายถึงก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ ไม่ใช่ก้าวร้าวนะคะ
พี่อยากจะบอกจักรจันทร์ว่ารายการเรียลิตี้เนี่ยจักรจันทร์ช่วยเอาเรียว มาโชว์หน่อยได้ไหมคะ
อุ้ยแต่หนูก็ไม่ได้อะไรหรอกนะคะเราเหลืออีก4 EP เด็ก2คน
แล้วไงคะจัน
กลัวจะได้เดิน Final Walk กับทีมพี่จักรจันทร์2คนเหมือนกันนะครับ
อุ้ยทำให้ได้อย่างที่พูดนะจ๊ะเพราะที่พูดมาทั้งหมดยังทำไม่ได้เลย
ผมอยากเห็นประวัติศาสตร์ใหม่ของ The Face Men Thailand เหมือนกัน
อ๋อโออ๋อโออ๋อโออ๋ออ๋อ
อันนี้ต้องเครียดหนักเลยนะคือถ้าไม่งั้นเนี่ยไม่มีคนเดิน Final Walk เลยนะคะ
ศัพท์โบราณเขาว่าอะไรนะ ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาก่อนที่จะมาเมาคนอื่น
เอ้าขอบคุณสิคะพวกเราอยู่กันครบ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีนะจ๊ะ
เฮ้ยบีบี กลับบ้านค่ะครบ
เป็นคนที่ไซโคมาก
แบกไว้นะจ๊ะเรือสำเภาน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูชอบคนเยอะๆสนุกดี
ตัวอับเฉาเต็มเรือเลยจ้ะโชคดีนะลูก
Happy
ให้ตลอดนะจ๊ะ
Happy
ให้ตลอดนะจ๊ะ
Happy
ให้ตลอดนะจ๊ะ เฟกให้ตลอดนะจ๊ะ
เมนเทอร์จักรจันทร์เป็นคนหลายสปีชีส์ค่ะ ต่อไปเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาจะเป็นอะไร
ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอะค่ะไม่ได้มีลูกเหลือแค่2คนเนี่ยหรอ
จะเล่นอะไรก็เล่นจะเป็นอะไรก็เป็น สุดท้ายก็แบกไปแล้วกัน5คน
ผมว่า ทีมพี่อาร์ตเนี่ยก็ต้องแบกเหมือนกันแต่ไม่ได้แบกลูกทีมนะครับ แบก mentor ข้างๆอ่ะ
โอ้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 